สวัสดีค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เพาะเห็ดฟางจากกากข้าวโพด วันนี้พามาเก็บแล้ว เดี๋ยวเก็บตามกันไปนะคะ โอเค ลักษณะแปลงนะคะ โอเค เก็บก่อน นี่ เก็บได้แล้วนะคะ ถ้าลูกค้าชอบแบบนี้เราก็เก็บแบบนี้ ถ้าลูกค้าชอบแบบ ตุ่มๆ เป็นคอแตกเป็นใบอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อยเก็บเป็นใบนะคะ โอ้โห ใหญ่มากนะคะ ใหญ่นะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะคะ เก็บยากนะคะ นะคะ วันนี้ลูกค้าสั่งให้เก็บแบบนี้นะคะ โอเค เชื้อมันอย่าไปทิ้งนะคะ ที่ติดไปเราก็เอายัดไว้เหมือนเดิม นะคะ รอรอบสองนะคะ เมื่อวันก่อน เก็บไปชุดหนึ่งนะคะ อันนี้ทิ้งไว้จะใหญ่อีกนะคะ ถ้าพรุ่งนี้เช้านี่โอเคเลยนะคะ แต่วันนี้ลูกค้าอยากได้แบบนี้ก็เลยเก็บให้ลูกค้านะคะ โอเคอยู่นะคะ พรุ่งนี้จะใหญ่กว่านี้อีกนะ ถ้า ถ้าสมมติว่า หัวเขาตรงเนี้ย หัวตรงนี้พุ่งนะคะ ก็จะใหญ่อีก น้ำหนักจะดีไปอีกนะคะ ลูกไหนที่เราเก็บแล้ว มือไปโดน แล้วน้องร่วงลงมาก็ต้องเอาทั้งหมดนะคะ ลูกค้าสั่งแบบนี้ คัดพิเศษแบบนี้ กิโลร้อยห้าสิบนะคะ ช่วงนี้ เอาแต่แบบนี้เลย นะคะ เก็บก่อน อืม นะคะ ลูกค้าสั่งแบบนี้ กิโลร้อยห้าสิบนะคะ สวยเลยนะคะ กากข้าวโพดค่ะ ด้านข้างก็ออกนะคะ สางไปแล้วรอบนึงนะคะ วันก่อน เว้นวัน เมื่อวานเล็กอยู่ วันนี้โตแล้ว เก็บแล้วนะคะ ที่เล็กๆก็มีนะคะ เดี๋ยวเราคลุมต่อไป นะคะ ให้อากาศด้วยนะคะ อันนี้เจ้าของเหยียบใส่ <laughs> เหยียบโดน เหยียบใส่เขา โอเค อันนี้หัวพุ่งแล้วนะคะ ที่จริงก็อยากเก็บแบบนี้ทุกดอกนะคะ แต่มันไม่ได้เนาะ มันไม่ได้ ก็เก็บคละกันไปปนกันไปนะคะ น้อยใหญ่ปนกันไป นะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่ง ลูกสวยๆนะคะ ประมาณนี้ ไปเขี่ยเชื้อเห็ดนะคะ เพราะเราทำเชื้อเห็ดด้วยนะคะ ค่ะ มาเยอะเลยค่ะ ด้านนู้นก็มีนะคะ ตัวไหนที่น้อยๆอยู่ นะคะ ประมาณนี้เราก็ยังไม่เก็บเนาะ นะคะ เราจะทิ้งไว้พรุ่งนี้เย็นนะคะ พรุ่งนี้เย็นเราค่อยเก็บ มันน้อยเกินไปนะคะ โอเค นี่ นะคะ นี่ นะคะ นี่สองดอกนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปเขี่ยเชื้อเห็ดนะคะ ประมาณนี้ เอาลูกประมาณนี้ โอ้ด้านนู้นก็ยังมีอยู่นะคะ ก็มีเก็บเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเชื้อจะหมดนะคะ ชุดนี้น่าจะได้เยอะอยู่นะคะ โอ้ดกมาก ถ้าลูกใหญ่เขาจะออกแบบนี้นะคะทุกคน ถ้าเห็ดน้ำหนักดีแล้วก็ดอกใหญ่นะ นะคะ เขาจะออกแบบนี้เลย แต่ถ้า จับเม็ดมาทียิบ โอ้โห แบบนั้นนี่ น่ากลัวจะไม่โตเท่าไหร่นะคะ อันนี้ ช่วงเดือนเมษากลางแดดโล่งๆเลยค่ะทุกคน ร้อนจัดมาก แต่ก็ยังออกนะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ มีสี่แปลงค่ะ โอเค ขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ สรุปทำจากกากข้าวโพดก็ออกเหมือนกันนะคะ สวยเหมือนกัน ขอ เชื้อเจ๋งๆเท่านั้นเลยนะคะ นี่ ยังมีข้างใน ฮะ เดี๋ยวชุดนี้น่าจะคุมไว้อีก หนึ่งวันพรุ่งนี้เย็นค่อยเปิดให้อากาศ แล้วก็ มารืนน่าจะได้เก็บนะคะ โอเค แค่นี้ก่อนค่ะ ไว้มาอัปเดตให้ชมชุดใหม่เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ